สวัสดีค่ะทุกคน
ธูปเทียนนะครับ ไปกราบพระ
บรรยากาศงานเพลงนะคะ
หลวงพ่อเปิดทรัพย์
วันนี้ตำบลหนองบัวบานของเรา
หรือท่านใดอยากจะขอโชคขอลาภก็ธูป 16 ดอกขอพรจากพ่อปู่แม่ย่านะครับเรียนเชิญนะครับ
มาทำบุญที่ วัดกกขาวนารามนะคะทุกคน
ท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคล ไปยึดเหนี่ยวจิตใจ มีหลวงพ่อเปิดทรัพย์หลวงพ่อเปิดสุข
เดินเข้ามานะคะ
นะครับซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อเปิดสุขซึ่งประดิษฐานอยู่ในองค์พระธาตุ
เราก็จะ มา เทอาหารก่อนนะคะทุกคน
ศรีรัตนะในวันนี้นะครับจะมีเหรียญให้ท่าน
เราจะมาเทอาหารก่อนนะคะ
นะครับวัตถุมงคลชุดละ 99 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คุณแม่คนสวย
ว่าอยากได้ปัจจนีเอารุ่นแรกได้ปฏิว่าเข้าวัฒนใดได้วัฒนใดทั้งเพลินเด้
คือว่า
อยากได้รุ่นแรกก็เรียนเชิญนะครับมาบูชาได้เลย
เรามาเท อาหารกันก่อนนะคะ
นะครับ
อันนี้นะคะ
โอ้อันนี้น้ำหนึ่งแพ็คครับอนุโมทนาบุญน้ำเด้อ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศ อันนี้คือกำลังเทอาหารนะคะ
โอ้พี่น้องกำลังลังไหลเข้ามาเด้ออย่าลืมบริจาคเด้อพี่น้องเด้อใส่บาตรบริจาคเพื่อเป็นทาน ฝากชื่อ ไว้เป็นทุน นะครับฝากนามสกุลไว้เป็นหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อ
มาค่ะ ตามมาเลยนะคะ
นะครับฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นหลักฐานในบวรพุทธศาสนา
นี่ บรรยากาศนะคะ อันนั้นคือ
คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธานะครับเรียนเชิญเด้อพี่น้องใส่บาตรยกมือใส่ก้าวเต่าใส่หัวขอพร
พระธาตุศรีรัตนะนะคะ นี่เด้อ นี่คือ
นะครับจาก
กองอำนวยการนะคะทุกคน
พระประธานขอพรตั้งจิตอธิษฐานเอาท่านใดอยากจะบูชา ธูปเทียนดอกไม้เพื่อเป็นการสักการะบูชาหลวงพ่อเปิดทรัพย์ก็ดี นะครับท่านใดอยากจะ ขอพรท่านใดอยากจะได้โชคได้ลาภนะครับก็มีธูป16
นี่นะคะ
ดอกไปบูชาเลยนะครับเป็นการขอพร
เอาบรรยากาศงานบุญมาฝากทุกคนนะคะ
ขอโชคขอลาภจากพ่อปู่แม่ย่านะครับบางที่บางครั้งบางคราวมันล่งโตกันนี่มันเอาบ่ฟังคือกันนี่นะครับมันล่งโตกันล่ะ
ขออนุญาต
ห้ามมาอยู่ได้บุญมันสิเกิดนะครับบุญบารมีที่จะได้มันจะ
ทำบุญก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน ใหม่ค่ะ